อุ๊ยตายวายเมา คุณนาย number one ทั้งหลาย มีเฮกันแน่นอน เมื่อไอดอลของสาวๆค่อนประเทศสะบัดแฮใส่ พร้อมพูดได้เต็มปากว่า เด็กกว่า สาวกว่า แล้วไงจ๊ะ มิสตามสืบมาให้แล้วเจ้าค่ะ ที่แท้ชีก็ค้นพบคำตอบและทางออกที่กลับมามีผิวเด้งเต่งตึงจนสาวไหนที่คิดจะมาเป็นอันดับสองโดนสอยร่วงไปเลยค่ะ <laughs> เด็กกว่า สาวกว่า แล้วไงจัดกันได้จริงๆด้วย
ค่ะ การที่ผิวของเราเหี่ยวดำคล้ำเนี่ยนะคะ ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้หญิงเราหมดความมั่นใจในเรื่องของความสาวแล้วก็ความสวยค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่ออายุของเรามากขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ผิวที่เคยขาวใสเต่งตึงเนี่ยก็จะหายไป ปัจจัยสำคัญนั่นแหละคะ แสงแดดนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ฤดูนะคะ แสงแดดเนี่ยก็ยังเป็นศัตรูอันดับต้นๆ ที่จะทำให้ผิวหน้าของผู้หญิงนะคะ เปลี่ยนไปเป็นดำหมองคล้ำแล้วก็มีริ้วรอย แล้วยิ่งประเทศไทยนะคะ อยู่ในเขตประเทศโซนร้อนแล้วเนี่ยจะหลีกหนียังไงก็หนีไม่พ้นใช่ไหมล่ะคะ การที่เรามีหน้าหมองคล้ำดำเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากการที่แสงแดดเนี่ยมีรังสีอินฟราเรดนะคะ ที่เป็นตัวการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็ยังมีรังสี ยู วี หรืออุลตราไวโอเลตที่เมื่อเราตากแดดไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ เกิดการไหม้แดด เกิดริ้วรอยนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ เลือกกันแดดแบบไหนดีใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่ถามพี่หมอกิ๊กเข้ามามากมายเลย วันนี้นะคะ พี่หมอกิ๊กก็มีมาแนะนำค่ะ ด้วยคุณค่าสารสกัดจากเมล็ดแอปเปิลที่ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายคอลลาเจน อันเนื่องมาจากแสงแดด และพร้อมปกป้องการเกิดริ้วรอย และป้องกันผิวจากการทำลายของรังสี ยู วี ได้ถึง ห้าสิบ เท่า แล้วก็คุ้มครองผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน พร้อมทั้งยังบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ และใครที่อยากติดตามเรื่องราวดีๆ เมาส์ยังไงไม่ให้ไร้สาระ กดไลค์แฟนเพจหรือกด Subscribe YouTube Channel เอาไว้นะคะ แล้วพบกันค่ะ